สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เย็นนี้คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าที่ขุด มาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับของสวนนะครับ ก็คือฝั่งโน้นนะครับ ก็มาไถฝั่งนี้เพื่อปลูกกล้วยนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกไปได้หลายต้นแล้วนะครับนี่ครับปลูกมาเรื่อยๆนะครับ การปลูกนะครับ การปลูก ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ จากดินที่มันชุ่มๆอย่างนี้นะครับ ดินฝนตก ฝนตกฉ่ำเลยนะครับ ก็จะเป็นการขุดแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยไม่มีอะไรรองพื้นนะครับ มันจะ ได้ผลดีมากนะครับตามที่ผมปลูกมานะครับ ไปดูกันนะครับ อันนี้ครับ ก็ปลูกวันนี้ก็ปลูกได้หลายต้นแล้วนะครับนี่ นะครับ เป็นแถวไปนะครับเป็นแถวไป ก็เหลืออีกต้นหนึ่งนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ วิธีการปลูก ในเรื่องของที่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนแต่เดิมเนี่ยไม่ได้ทำการอะไรเลยครับไม่ได้ปลูกอะไรเลย มันจะเป็นสวนหญ้านะครับมันจะมีป่าหญ้าป่าต้นไม้ แล้วผมก็ไถนะครับ ก็มาไถ แต่ก่อนนี่มีแต่หญ้า ผมก็ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าอยู่ทุกปี หญ้ามันก็จะกองทับถมกันนะครับ หญ้ามันจะงามมากนะครับ ก็เลยคิด นำกล้วยมาปลูกนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าทั้งนั้นนะครับนี่ครับ มาดูกันนะครับ ที่ผมจะปลูก นี่ ก็เป็นการขุดหลุมไว้แล้วนะครับ ก็เป็นต้นสุดท้ายนะครับ การขุดหลุมก็ ไม่ถือว่ากว้างเท่าไหร่นะครับ ประมาณ40คูณ40นะครับ ก็คือลึก40กว้าง40นะครับนี่นะครับ40เซนนะครับ เพราะว่า กล้วยเนี่ยมันไม่ได้ต้นใหญ่นะครับเนี่ย เป็นหน่อนะครับเป็นหน่อขุดมาปลูกนะครับ บางต้นที่มันต้นใหญ่ ผมก็จะขุดลงลึกนะครับ ขุดลงประมาณ50นะครับก็คือ50คูณ50นะครับ ถ้าดินมันไม่แน่นนะครับ ดินตรงนี้มันจะ ฝนตกนะครับฝนตกดินมันจะอ่อนนะครับนี่ มันจะอ่อนก็ไม่จำเป็นต้องขุดกว้างเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวระบบรากกล้วยมันก็จะไปได้ดีนะครับ นี่ครับ หน่อขนาดนี้ก็ขุดนะครับ40คูณ40นี่ครับก็ลงไปเลยนะครับ ไม่มีการอะไรรองพื้นทั้งนั้นนะครับเนี่ย ติดง่ายนะครับ ติดง่าย เดี๋ยวผมจะนำดินลงนะครับ ประทานโทษนะครับ ผมจะใช้เท้ากวาดลงนะครับ เพราะว่าไม่มีมือ มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งจับกล้วยนะครับ เดี๋ยวใช้เท้าลงก่อนนะครับ นี่ครับ พอให้มันอยู่ก่อน เดี๋ยวก็ใช้จอบนะครับ จอบเขี่ยลงนะครับ เขี่ยลงไปนะครับ นะครับ ดึงฝั่งโน้นลงมา อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีคนจับกล้องให้ จากนั้นก็เหยียบนะครับ เหยียบเลยนะครับ ใช้เท้าเหยียบนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เอาฝั่งนี้ลงมา ช่วงนี้หน้าฝนก็ อาจจะปลูกง่ายหน่อยนึงนะครับ ก็ไม่ต้องให้น้ำนะครับ ดินแฉะๆอย่างนี้ กล้วยเขาจะอยู่ได้นานนะครับ เดี๋ยวฝนก็ ตกมาใส่นะครับ เนี่ยดินฉ่ำมากเลย ดินตรงนี้จะดีมากนะครับหญ้ามันงามนะครับหญ้ามันงาม นะครับ แทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันติดดีๆก่อนนะครับ ผ่านฝนนี้ไป ก็คือ รอให้ธาตุอาหาร แถวนี้ มันซาก่อนนะครับ ก็คือกล้วยเนี่ยจะได้กินธาตุอาหารตรงนี้ แถวนี้ มันก็จะงาม พอเริ่มซาเนี่ยก็จะใช้พวก ขี้วัวนะครับขี้วัวแห้งนะครับ ก็มาใส่นะครับ ดินมูลขี้วัวที่เป็นขี้วัวเรานะครับ มาใส่ มันก็จะ งามนะครับ เนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เหยียบไปแล้วนะครับเหยียบไปแล้ว อันนี้ก็ใช้ดินกลบนะครับดินกลบดินที่เหลือนี่กลบ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ ปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ <laughs> น้ำว้าแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็มาปลูกกล้วยกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม คนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ